สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องสัตว์เลี้ยงแสนรักกันอีกครั้งนะครับ และในวันนี้เราก็จะพากันมาอัปเดตเจ้าไก่ไฮบริดที่เราผสมชุดแรก ตอนนี้ก็ผ่านมาได้ สอง เดือนกว่าแล้วนะครับ ถ้าถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี่ก็ครบ สาม เดือนพอดี เรามาดูพัฒนาการของเขานะครับ ก็ตัวโตสมบูรณ์นะครับ สรุปแล้วตอนนี้ทั้งเจ็ดตัวที่เราเพาะพันธุ์มาก็อยู่ครบทั้งเจ็ดตัวนะครับ และสายพันธุ์ที่ผมคิดว่าเขาใช้ผสมมาก็จะเป็น Rhode Island Red กับ Rhode Island White นะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้น ที่จริงแล้วตัวขาวๆนี่ผมตั้งความหวังไว้ว่าน่าจะเป็น Leghorn แต่สุดท้ายแล้วไม่ใช่นะครับ กลายเป็น
เหล่าโรดไอแลนด์ทั้งหมดเลยนะครับ
ตัวผู้นี่สมบูรณ์ดีมากเลยนะครับ ตัวนี้นี่จะเอาไว้ทำพ่อพันธุ์ครับ แต่ตัวนี้นี่ต้องผสมกับพันธุ์อื่นอีกนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นพันธุ์อะไรนะครับ เพราะหางของเขาจะสีเพี้ยนไปนะครับ อาจจะเป็นเชื้อของไฮบริดก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราต้องมารอดู ถ้าพวกตัวเมียไข่แล้วจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตอนนี้ตัวผู้ก็เริ่มฝึกขันกันเรียบร้อยแล้วนะครับ พวกนี้นี่ผมเลี้ยงแบบไม่ได้ใช้ยาปฏิชีวนะอะไรเข้ามาช่วยนะครับ พยายามเลี้ยงให้เป็นระบบปิดที่สุด แต่ก็ดูสมบูรณ์นะครับ หน้าตาแดงก่ำใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูชุดที่สามที่เราเพาะกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวชุดที่สองข้ามไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปเล้าที่เราเก็บชุดที่สองไว้นะครับ และนี่ก็คือชุดที่สามที่เราเพาะไว้ก็ได้ตระกูล
โรดไอแลนด์เหมือนกันนะครับ
มีสีขาวก็จะเป็นตัวผู้ ตัวเล็กๆนั่นก็จะเป็นตัวเมียนะครับ ตัวนี้นี่ได้อายุอยู่ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูชุดที่สองที่เราผสมกันก่อนนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง เราไปรับชมกันเลยครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ชุดที่สองที่เรา เพาะมาแล้วนะครับ ชุดนี้อาจจะออกตื่นๆหน่อยเพราะไม่ได้คุกคีกันเท่าไหร่นะครับ ชุดที่สองนี่ผมตั้งความหวังไว้เป็นที่ บาพีมัดล็อกนะครับแต่ดูแล้วก็ อาจจะมีส่วนผสมบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ไม่เต็ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม มีผสมก็คือ
โรดไอแลนด์ไวท์
เหมือนชุดที่ผ่านมานะครับ ติดกล้องครับ ไม่ค่อยได้ออกกล้องเท่าไหร่ออกตอนที่ยังเล็กๆครั้งเดียวนะครับ สำหรับชุดนี้ก็ อายุอยู่ที่ เดือนกว่าๆนะครับเพราะว่าเกิดตอนสิ้นปีนะครับ ก็ เดือนกับอีกยี่สิบวัน เดี๋ยวเราคอยดูกันต่อไปนะครับว่าเขาจะออกไข่ตอนอายุ กี่เดือนนะครับ ตั้งแต่ผมเลี้ยงมา ตอนนี้ยังไม่มี ลูกไก่ที่เพาะเองตายเลยสักตัวนะครับ ถือว่า โอเคนะครับอาจจะเป็นโชคดีของเราด้วยครับเพราะว่าช่วงนี้โรคระบาดไม่ไม่มีครับผม เป็นห่วงตอนที่เป็นหน้าหนาว ห่วงมากเลยครับกลัวจะเป็นโรคแต่ก็ปลอดภัย เดี๋ยวมาคอยลุ้นกันต่อไปนะครับ ว่า เจ้าพวกนี้จะออกไข่และไข่เขาจะสมบูรณ์ มีขนาดใหญ่หรือไม่ ผมลุ้นในตัวไม่มีหางนะครับผมครับว่าขอให้ไข่แบบ สวยๆฟองใหญ่ๆ จะถามผมว่าเอ๊ะทำไมผมถึงไม่ซื้อพันธุ์แท้มาเลยที่จริงผมก็อยากจะซื้อพันธุ์แท้มานะครับ แต่ว่า เรามาลองผสมดีกว่านะครับเผื่อฟุก ได้พันธุ์ที่มันผ่าเหล่าผ่ากอมาแล้ว เยี่ยมขึ้นมา ก็จะเป็นความสำเร็จของเราครับ เราผสมเพื่อความอยากรู้อยากลองนะครับไม่ได้ผสมเพื่อ ทำเป็นการค้านะครับ มีอะไรเราก็แบ่งปันเท่าที่เรารู้ให้กับเพื่อนๆที่มารับชมคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องสัตว์เลี้ยงแสนรักด้วยนะครับ เดี๋ยวคืบหน้ายังไงแล้วเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ และเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นชุดที่สี่ที่เราเพาะพันธุ์มาครับผม ไม่ต้องถามก็รู้แล้วครับผม ว่าสายพันธุ์ไหนมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมครับ เป็นตัวเมียแน่นอน
และยังเป็นสายพันธุ์โรดไอแลนด์ไว้แน่นอนครับแบบนี้
ตัวนี้ที่จริงมาเกือบไม่รอดแล้วนะครับผมครับ เพราะว่าไปโดนแม่เขาจิกมา โอ้กว่าจะรักษาได้ รอดได้นี่ปาฏิหาริย์เลยนะครับ ดูครับผมครับ จริงแล้วตรงนี้นี่นี่ไม่มีขนเลยนะครับผม แต่ยังว่านะครับ ลูกไก่ตัวเล็กๆ รักษาตัวเองให้หายไวได้ดีมากเลยครับ
สำหรับคลิปนี้ ถ้าการวิเคราะห์ข้อมูลลูกไก่ที่เกิดมาผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ดูการอัปเดตเหล่าลูกไก่เหล่านี้นะครับ ว่าต่อไปแล้วจะเป็นอย่างไร จะมีผลผลิตไข่ที่ดีหรือไม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ